กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลของนาซาได้รับการตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่เอ็ดวิน ฮับเบิล นักดาราศาสตร์ผู้ค้นพบว่ามีกาแล็กซีอื่นนอกเหนือจากกาแล็กซีของเรา และจักรวาลกำลังขยายตัว อย่างไรก็ตาม เบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ มีนักดาราศาสตร์สตรี ผู้มีบทบาทสำคัญท่านหนึ่งที่ควรได้รับการกล่าวถึง นั่นคือ เฮนเรียตตา สวอน เลวิต เฮนเรียตตา สวอน เลวิต ผู้บุกเบิกการวัดขนาดจักรวาล เฮนเรียตตาเกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ณ เมืองแลงคาสเตอร์ รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา เธอได้รับการศึกษาจากวิทยาลัยโอเบอร์ลิน รัฐโอไฮโอ และต่อมาที่สมาคมการสอนระดับวิทยาลัยสำหรับสตรี แห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ในช่วงปีสุดท้ายของการศึกษา เธอเริ่มสนใจดาราศาสตร์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความหลงใหลที่เธออุทิศตนให้ตลอดชีวิต เฮนเรียตตาเริ่มต้นการทำงานที่หอดูดาวฮาร์วาร์ดในตำแหน่งนักคำนวณ ซึ่งเป็นกลุ่มผู้หญิงที่มีทักษะในการประมวลผลข้อมูลทางดาราศาสตร์ เธอมีบทบาทสำคัญในการจัดทำบัญชีความสว่างของดาวฤกษ์ที่สังเกตได้ทั้งหมด และด้วยความสามารถทำให้เธอได้รับการเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว เป็นหัวหน้าแผนกโฟโตเมทรีดาวฤกษ์เชิงถ่ายภาพ หน้าที่หลักของเฮนเรียตตาคือการจัดประเภทดาวแปรแสง ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ในท้องฟ้าทางใต้ที่มีความสว่างเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลา ขณะที่เธอศึกษาดาวแปรแสงเหล่านี้ เธอสังเกตเห็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจ ดาวฤกษ์ที่สว่างกว่าจะมีคาบการเปลี่ยนแปลงความสว่างที่ยาวนานกว่า ความสัมพันธ์ที่วัดได้ง่ายนี้เอง ที่นำไปสู่การคำนวณความสว่างที่แท้จริง และระยะทางของดาวฤกษ์ การสังเกตดาวแปรแสงเซฟิอิดเหล่านี้ จึงกลายเป็นกุญแจสำคัญในการปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล เอ็ดวิน ฮับเบิล ได้นำความสัมพันธ์นี้ไปใช้ในการวัดระยะทางไปยังวัตถุที่ในขณะนั้นเรียกว่า เนบิวลาแอนโดรเมดา ผลลัพธ์ที่ได้แสดงให้เห็นว่า แอนโดรเมดาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกาแล็กซีทางช้างเผือก แต่เป็นกาแล็กซีเอกเทศที่อยู่ห่างไกลออกไปหลายล้านปีแสง ฮับเบิลจึงค้นพบว่า เอกภพของเราประกอบด้วยกาแล็กซีอีกมากมาย นอกเหนือจากทางช้างเผือก ฮับเบิลได้ทำการวัดระยะทางไปยังกาแล็กซีต่างๆมากขึ้น โดยอาศัยกฎของเลวิต ซึ่งนำไปสู่ข้อสรุปที่สำคัญอีกประการหนึ่งนั่นคือ จักรวาลกำลังขยายตัว นอกจากนี้เขายังได้รวบรวมหลักฐานเชิงสังเกตการแรกที่สนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบง เฮนเรียตตา สวอน เลวิตต์ ไม่เคยได้รับรู้ถึงผลกระทบอันยิ่งใหญ่ของการค้นพบของเธอ เธอเสียชีวิตไปสามปีก่อนที่ฮับเบิลจะประกาศการค้นพบกาแล็กซีแอนโดรเมดา อย่างไรก็ตาม แม้กระทั่งในปัจจุบัน การค้นพบของเลวิตยังคงเป็นรากฐานสำคัญของจักรวาลวิทยาสมัยใหม่ และยังคงนำถูกมาใช้ในการวัดระยะทางไปยังกาแล็กซีต่างๆ